ฮัลโหลครับ อาจจะแบบเสียงเกมดังหน่อย เดี๋ยวขอตั้งค่าแป๊บหนึ่งนะ แบบอย่างนั่นเลยอะ คือ จาก part ที่แล้วใช่ไหม คือแบบว่า โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับ โอเคนะฮะ ตอนนี้ผมเปิดกล้องไม่ได้นะฮะ ไม่ใช่ว่า อะไรนะ เราจะมาต่อจาก part ที่แล้วเลย Free Fire สามมันนั่นใช่ไหม นี่ฮะ ด่านต่อไปซึ่งผมบอกไว้ว่า ลองเล่นแล้วยากมากว่าไม่ผ่านมาแล้วรอบหนึ่งนะฮะ เราเปิดกล้องก่อน เปิดกล้องกล้องอาจจะมืดเลยนะฮะ เนี่ยครับ กล้องมืดตื้อเลย แบบมืดจริงอะไรจริงนะฮะ กล้องมืดตื้อเลยอะ แบบอื้อหือมืดจัด อ่ะ แล้วเราเราก็จะเปิดกล้องสภาพโทรมแบบนี้เหรอ เรามาก่อนนะ แล้วเราก็จะเปิดกล้องสภาพโทรมแบบเนี้ย แต่มันมืดจริงนะ จริง ตอนนี้นะฮะ ถ้าใครสงสัยนะ นี่ฮะ นี่ดูดูดูตรงนี้นะ สี่โอ้ยเข้าแอปผิด เข้าแอปผิด เข้าแอปผิดฮะ อ่ะ เห็นไหมเห็นไหมตอนนี้สี่โมงห้าโมงละ เย็น โอเค มาเล่นด่านนี้กัน เป็นด่าน และใช่ วันนี้เราไม่ได้ไปอย่างเดียวนะ ได้ได้ตัวใหม่ด้วยจากด่านที่แล้วไปทำภารกิจมา แบบตัวใหม่แบบโอ้โหโคตรจ้าบเลยอะเออ โคตรจ้าบ ตัวนี้มันจะมีความสามารถอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าก็เอาเอาเรื่องอยู่นะอยู่ไหนวะอ๋อนี่ ตัวนี้นะมีชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะ เป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือนอะไรวะ อะไรอะไม่รู้อะ มันหน้าบึ้งอยู่ตลอดเวลา โหใช้สองร้อยห้าสิบ ดวงอาทิตย์ซึ่งแบบ แพง แต่ เอาจริงๆนะแพง แต่แม่งโจมตีแบบ สมมติว่ามันมีอยู่ห้าแถว มันโจมตีห้าแถวเลย แบบนั้น แค่ แค่ไม่ไม่มีอะไรละ เรามารีวิวตัวใหม่ มืดมาก มืดจัดอะไรจัด โอเคเรามาเล่นกันเลยนะคะอ่ะตอนนี้แสงสว่างเพราะไอ้นี่นะ คือแบบโอ้โห แสงมาที่นี่ นี่ไงเอ้ยไม่ใช่ คือตอนนั้นเล่นไม่ได้อ่า reset reset ต้องเอามาไว้ตรงนี้มันเกะกะไอ้ตรงที่มันเปิดกล้อง จริง โอเคนะ เราต้องปกป้องไอ้พวกนี้นะ เสร็จที่เราแบบโอ้โห หน้าบูดมันตูดลิงมาก มาตัวใหม่เรา นี่ หนึ่งร้อยเพชรอะหนึ่งร้อยเพชรคือไปเก็บสะสมเพชรมา ก็นานใช้ได้อยู่นะ แต่ว่าวันนี้ก็ไปโรงเรียนนะ ก็เวลาอัดคลิปก็มีแต่ตอนเย็นนี่แหละ ฮ่าฮ่า ไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนนะ เพราะแบบดูดิเออเอาตัวชิ่งไปแล้วกันไอตัวสายฟ้าเนี่ย อืม ตัวนี้เริ่มมีอันติของมันอยู่แล้ว นี่ตัวนี้ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะสำหรับ ไอเนี้ยก็คือไม่ใช่ตัวสำคัญอะไรมากนี่แล้วตัวนี้ตัวนี้มาป้องกัน แล้วทีเนี้ย คือเราต้องปกป้องใช่ไหมพอไอ้นั่นอะมันเนี่ย เนี่ยเนี่ยเห็นไหมไอ้มาอันนี่แหละอันเนี้ยคือ ถ้าซอมบี้ไปใกล้ๆมันจะระเบิดแล้วโดนมาแล้วนะรอบหนึ่งอะแพ้ แบบ <gasps> อะไรอ่ะ ฉะนั้นเราจะเอาตัวที่ถึกๆไปนะอันนี้เลเวลหนึ่ง ป้องกันเท่าไหร่ไม่รู้เอาไปแบบรู้สึกว่า ใช้ได้ อันนี้ เดี๋ยวขออนุญาต เล่นก่อน เปิดกล้องนี่แหละประเด็นอะ โอเค วางพระอาทิตย์ไปอีกทีปื้ วางไม่ได้ด้วยเดี๋ยวขอปิดไม่อยากปิดกล้องนะ กล้องไว้ ตัวชิ่งไปกัน ไหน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 ครับ ตัวชิ่งเนี่ยมันจะทำระยะนี่แค่ สาม สามช่องเนี่ย หนึ่งสองสามเนี่ยตรงนี้แหละสามช่องที่มันอยู่ เดี๋ยวผมวางตัวชิ่งไปก่อนเพื่อไอตัวนี้มันสองร้อยห้าสิบจะแพงจัดตอนนี้เงินก็เหลือศูนย์นะคะ เรียกว่า ตึงว่ะ วางอะไรกัน ดู มีสี่ธงเลย ว่า สี่ธง จะเอากากไปตายเลยใช่ไหม จะโดนจะโดนตั้งตั้งตั้งไว้เลย วางที่หลังไอตัวตัวใหม่ ปิดตั้ง เดี๋ยวมันจะเร่งเวลา ทุกคนหยุดก่อน โอเค เมื่อกี้ใช้อันติตัวนี้ไป เกือบเกือบ อ้าวตะวันตะวันทำไม สวย สวยงามหยุดหยุดหยุด ตัวฟรีศูนย์บาทแต่มีอันติถือว่าโกง เอา เพิ่มอันติไอตัวนั้นเลย ฆ่าดีกว่าอย่าไปซ้ำ ทุกคนกูบอกให้ดู เออหยุดนิ่งกันหมดเลยฮ่าฮ่า ตายซะ ธงสองจะมาธงสองจะมาถ้าไม่ ถ้าไม่พลาด fail fail คลิปนี้ fail แต่ไม่ได้กดจุดอัด ทุกคนหยุด สั่งการการได้ดีมาก ดีมากถูกนโน ดูมันชิ่งดิ โอ้โห ชิ่งโคตรยาก ตัวแพงๆไม่ต้องมาหรอก ทุกคน นี่ก็บอกว่าหยุด เออ ลืมแนะนำตัว เดี๋ยวค่อย ไปตัดต่อแนะนำตัวเอาแล้วกัน คือช่วงสดนี้ไม่ได้แนะนำตัวนะ ตัดเป็นนะทุกคนหยุด ไม่ได้เดินกันนะคราวนี้ คือตัวบอกว่าโอเค น้ำขึ้นนี่ตัวนี้สวย ไม่มีใบบัว ทุกคน หยุด ชิวชิว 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 โจมตีกันเลย เออ มันมาเยอะก่อน ทุกคนหยุด หยุดมาเลย มันจะมาตอนเวลา ว้าว แตกหนึ่ง โดนชิงไม่หยุด ทุกคนบอกหยุดหยุด ไม่ได้เดินกันแล้ว เงินเหลือเฟือ ทุกคน หยุด มันเปิดรัวๆ มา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 ทุกคนหยุด ทุกคน ทำอะไรกันหมดนี่นะหยุด เดี๋ยว มาเยอะเกินไปแล้ว มาเยอะเกินไปแล้ว หยุด ไม่เฟล ทุกคนมีอะไรจะบอกเยอะ เวนโกโกวา สุดเท่นั่นแหละปล่อยให้เราได้ยิง ยิงไปเลย ตาย ตายหมดละ ว้าว อะไรเนี่ยมันคืออะไร คืออะไร อ๋อทางสมอง นี่แกจะบอกว่าทางสมองงั้นเหรอ ไม่ได้ ไม่ได้นะ เดี๋ยว อี พี หน้าเราไปทำ นี่ไฟรดน้ำมันไม่ดับเลย ฮะ รดน้ำมันจะไม่เป็นไรนะ นั่นไงดับดับ อ้าวติดละ โอ้โอ้รดน้ำแล้วไฟดับโอ้ โอเค แถม ไม่แถมดีกว่า แถมให้ว่า ตัวหน้าเราจะมาเละ อยู่ตัวไหน ตัวเมื่อกี้แหละ ตัวที่ไฟดับไปแหละ นี่ ตัวนี้เลย ยังไม่รีวิวในฟันเอฟ ชื่อว่าไอ้แท่งไม้หัวติดไฟ <laughs> แท่งไม้หัวติดไฟ ไป ซอมบี้ ซอมบี้หลายตัวอยู่ โอเค สมองโป่งมามากพอแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สว่างขึ้นเยอะเลยสำหรับ เรา สำหรับวันนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ Plants vs Zombies สอง นะ